สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ เนื่องในวันวิทยาศาสตร์ มาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมและได้ร่วมสนุกกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้ประวัติความเป็นมาของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติกันก่อนค่ะ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นหนึ่งในวันสำคัญของคนไทย เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงที่คำนวณไว้ล่วงหน้า สอง ปีอย่างแม่นยำ รัฐบาลไทยจึงกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติไทย พร้อมเทิดพระเกียรติให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันวิทยาศาสตร์ได้เริ่มมีขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อันเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เพราะทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้อย่างแม่นยำ กิจกรรมแรกที่จะมีให้เด็กๆร่วมสนุกคือกิจกรรมประกวดระบายสีภาพวาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกณฑ์การให้คะแนนกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้คะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนน กรรมการในการตัดสินกิจกรรมนี้ก็คือคุณครูประจำชั้นของนักเรียนเอง เกณฑ์ที่หนึ่งคือความประณีตสวยงาม สิบ คะแนน และการใช้สีอีก สิบ คะแนนนะคะ และนี่คือตัวอย่างภาพที่เราจะใช้ในการประกวดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไปตามระดับชั้นค่ะ และวันนี้คุณครูมีคำขวัญวันวิทยาศาสตร์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ พัฒนาเยาวชนภูมิภาคให้ก้าวไกล ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเด็กๆจะได้ใช้เทคโนโลยีตามคำขวัญเลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆจึงต้องเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์กันนะคะ ผ่านลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ที่คุณครูจะให้ดูในต่อไปนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์นะคะ ได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ช่วงชั้น คือช่วงชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ให้เด็กๆและผู้ปกครองสแกน คิว อาร์ Code สีชมพู ช่วงชั้น ปหนึ่งถึงปสาม ให้สแกน คิว อาร์ Code สีเขียว และช่วงชั้น ปสี่ถึงปหก ให้สแกน คิว อาร์ Code สีม่วงนะคะ ขั้นตอนแรกในการตอบปัญหานะคะ เด็กๆต้องมีบัญชีอีเมลที่เป็นบัญชีของ Google นะคะ เพื่อให้ระบบได้ส่งเกียรติบัตรให้กับนักเรียนหลังจากที่เรียนตอบคำถาม และผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้แล้ว แต่หากนักเรียนคนใดไม่มีบัญชี Google ไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กๆใช้บัญชีนี้นะคะ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอคือ S C I E N C E S A N G จุดสองห้าหกสี่ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ ถ้าเด็กๆคนใดได้รับเกียรติบัตรแล้ว คุณครูจะส่งไฟล์กลับไปให้ผู้ปกครองทางไลน์นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆกรอกชื่อและนามสกุลโดยมีคำนำหน้าชื่อนะคะ อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆก็เริ่มตอบคำถาม โดยเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว และที่สำคัญต้องกรอกให้ครบทุกข้อนะคะ หลังจากที่เรียนกรอกครบแล้ว ให้กดคำว่าส่งค่ะ เมื่อนักเรียนกดส่งเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏปุ่มกดดูคะแนนค่ะ นักเรียนสามารถกดดูคะแนนของนักเรียนได้ว่าที่นักเรียนทำไปได้คะแนนเท่าไหร่ และที่สำคัญนักเรียนที่จะได้รับเกียรติบัตรจะต้องทำผ่านร้อยละแปดสิบนะคะ ซึ่งเกียรติบัตรจะถูกส่งไปทางอีเมลที่นักเรียนได้กรอกไว้แล้วข้างต้นค่ะ และนี่คือตัวอย่างเกียรติบัตรที่เด็กๆจะได้รับนะคะ ซึ่งจะมีสามแบบแบ่งออกไปตามช่วงชั้นค่ะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ